เดี๋ยวผมขอชี้แจงในส่วนเหตุการณ์ ที่พาดเกี่ยวกับทีมงานการ์ดนะครับทั้งหมดของเมื่อวานก็คือมันรวมถึงกลุ่มนะครับของเราด้วยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นน้องๆนะครับการ์ดอาชีวะนะครับ ที่เข้ามาช่วยงานนะครับ โดยโดนผู้ไม่หวังดีนะครับเข้ามาสร้างสถานการณ์และทำร้ายทางการ์ดของเรานะครับตามที่เป็นภาพออกในคลิปและในสื่อนะครับน้องๆกลุ่มที่เดินเข้ามาหลังกล้องที่ทางสื่อไลฟ์สดอยู่เนี่ย อ้างตัวว่าเป็นการ์ดตอนที่นำส่งรถโรงพยาบาลนะฮะก็คือทางคนสอบถามเนี่ยถามว่ายิงทำไมนะครับตามคลิป แล้วผลคำสุดท้ายของคำตอบของน้องคนนั้นก็คือมาช่วยงานเป็นการ์ดอันนี้ผมยืนยันว่าน้องไม่ได้เป็นการ์ดนะครับทุกทีมไม่ได้พบเห็นน้องมาทำงานนะครับ ถ้าน้องเป็นการ์ดจริงเนี่ยตอนเดินเข้ามาสร้างสถานการณ์เนี่ยเดินผ่านหลังกล้องที่ไลฟ์สดอยู่นะครับน้องต้องใส่ปลอกนะครับอันนี้น้องไม่มีปลอกเลยสักคนนะครับปลอกแขน แล้วก็ในส่วนของน้องที่เป็นคนยิงใส่กางเกงขาสั้นที่โดนลุมทำร้ายหลังจากโดนสกัดกั้นนะครับการหนี น้องคนนี้ก็เราได้เก็บกระเป๋าได้เก็บปืนได้นะครับนำส่งตำรวจและในกระเป๋าเรานำส่งตำรวจหลักฐานตรงนี้ก็ไม่ได้มีนะครับว่ามีปลอกแขนอยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับตอนนำส่งตำรวจก็มีแค่เอกสารประจำตัวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์นะครับก็จะลำดับภาพให้ฟังว่า เหตุการณ์เนี่ยเริ่มจากเราเลิกสลายการชุมนุมไปแล้วซึ่งเราประกาศยุติการชุมนุม แล้วต่อมาในเวลาประมาณ30นาทีถึง40นาทีเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ มีคนร้ายมาขว้างปาระเบิดคือเดินเข้ามาหาเรื่องนะครับในกล้องที่ไลฟ์สดเนี่ยก็ จะมี กลุ่ม เดินเข้ามานะครับเดินเข้ามาหลังกล้องไลฟ์สดแล้วเดินเข้าไปหาทางน้องๆที่พักกันอยู่หน้าแม็กเพื่อทานอาหารนะครับ แล้วก็ได้เดินเข้าไปหาเรื่องนะครับ
เนี่ยครับ ตามปรากฏตามภาพ
ที่เดินกลุ่มน้องๆที่นั่งทานข้าวอยู่หรือทานอะไรอยู่ที่หน้าร้านตรงนั้นนะครับ พอเกิดเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เกิดความไม่เข้าใจกันนะครับ มีรูปต่อไหม
เอาไมค์ลงคนละหน่อยไหมคะจะได้เห็นภาพ
พอเกิดความไม่เข้าใจกันเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เดินผ่านหน้ากล้องหน้าแมคโดนัลล์ ก็ได้มีการปะทะคารมกันนะครับได้ชกต่อยกับน้อง ของกลุ่มอาชีวะ นะครับแล้วก็พอต่อยกันเสร็จเนี่ยทางกลุ่มนี้ได้เซตทีมจัดวางแผนมาหมดแล้วว่าตัวเองต้องถอยหลังจากเกิดเหตุ ตามคลิปที่ล่าสุดที่ออกมาเมื่อเย็นก็จะเป็นคลิปของกล้องวงจรปิดนะครับ ได้มีการถอยมาแล้วปาระเบิดนะครับหลังจากปาระเบิดเนี่ยทางกลุ่มนั้นได้วิ่งถอยออกมาช่วง ที่มีรถคันสีดำผ่านก็มีการแหวกทาง นะครับรูปแบบพวกนี้น่าจะวางแผนและทำกันมาวางแผนซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีมีการแหวกทางเพื่อเปิดแนวยิงนะครับ ก็ได้ยิงสาดกระสุนเข้าไปในกลุ่มตรงนั้นแล้วเผอิญน้องคนอื่นหนีได้หมดส่วนไอ้ตัวอ้วนคนที่โดนยิงเนี่ยก็โดนสกัดจับได้นะครับในเรื่องของ ไทม์ไลน์ตรงนี้ แล้วก็ผมจะเล่าต่อถึงเรื่องสื่อ ที่ออกมาพูดว่าโดนผลักอกนะครับอันนี้ผมต้องขอโทษสื่อด้วยคือเมื่อวานตอนเราเข้าไปกระชับพื้นที่ตอนโดนลุมกระทืบแล้ว ทางทีมการ์ดเราไปกระชับพื้นที่แล้วผมเป็นคนสั่งให้ตีวงออกมานะครับ ผมสั่งให้ตีวงเพื่อเปิด ให้กันคนนอกที่จะทำร้ายน้องเขาออกเราก็คล้องแขนและตีวงดันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆดันเป็นวงชั้นแรกชั้นที่2ชั้นที่3นะครับอันนี้ต้องเป็นความผิดพลาดของเราที่ดันสื่อด้วยนะครับอันนี้ผมต้องฝากขอโทษสื่อทุกๆท่านนะครับที่เราดันของเขาแต่การผลักอกหรือการอะไรเนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์ณจุดนั้นที่เราต้องการคุมมวลชนที่เดือดดาล เข้ามาจะทำร้ายนะครับเราก็เลยต้องกันแล้วอาจจะน้องคนนั้นที่ไปพูดกับสื่ออาจจะไม่เห็นบัตรหรือเห็นปอกเพราะมันชุลมุนมากแล้วตรงนั้นค่อนข้างมืดนะครับ พอเราดันตีวงได้เนี่ยเราก็เปิดทางให้ทีมแพทย์เข้ามาดูแล คนเจ็บโดยการ ตรวจร่างกายพันหัว safety ที่แตกนะครับแล้วก็เปิดทางให้รถพยาบาลเข้ามานำส่งโรงพยาบาลต่อไปครับ
คืออย่างนี้ครับเหตุผลที่เราต้องกันนะครับเนื่องจากว่าตอนที่น้องเขาโดนประชาทัณฑ์ใช่ไหมครับ มันมีจังหวะหนึ่งที่ปืนนะครับปืนนะครับผมอ่ะเห็นปืนเนี่ยอยู่ข้างๆคนแล้วปืนเนี่ยคือคนที่รุมอยู่ข้างในนั้นนะครับก็เหยียบปืนกันอยู่เราก็กลัวว่ามันจะลั่นเพราะว่า เราดูแล้วว่าปืนในนั้นอ่ะมันยังมีลูกเหลืออีกครับเราก็เลยจำเป็นต้องกันคนบริเวณนั้นนะครับออกแล้วเพราะว่าจังหวะนั้นนะครับคือปืนมันอยู่ข้างล่างน้องเขาเลยครับอยู่ข้างๆตัวของคนยิงเลย
ตรงนั้นเราต้องการตีวงเพื่อเราจะเก็บหลักฐานทั้งหมดก่อนเราได้กระเป๋าเราได้ปืนมาแล้วเนี่ยเรากระชับพื้นที่ได้แล้วเราถึงให้ทีมแพทย์ทีมกู้ภัยเข้าไปนะครับเพื่อดูแลคนเจ็บต่อไปอันนี้คือเราต้องขอโทษเรื่องการผลักดันสื่อนะครับอันนี้ต้องขอโทษอีกครั้งอย่างมากๆด้วยที่อาจจะเป็นการมาสื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องการให้สัมภาษณ์ของท่านรองเมื่อเช้านะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ กับสื่อ ผมว่า เป็นการทะเลาะวิวาทของกลุ่มการ์ดอาชีวะโดยอ้างถึงสถาบันการศึกษาของสองสถาบันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ในทางปฏิบัติควร สืบสวนสอบสวนคดีให้ชัดเจนก่อนข้อสรุปถึงสาเหตุการก่อเหตุ ที่ชัดเจนเพื่อจะนำออกสื่อนะครับ ในเรื่องของกลุ่มน้องที่แฝงเข้ามาเนี่ยเราก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเป็นน้องทางสถาบันไหนนะครับและหัวของสถาบันนั้นเป็นแกนนำของกลุ่มคนฝ่ายไหนอันนี้เราค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีข่าวอยู่ในโซเชียลอันนี้เรามีรูปเพิ่มเติมไหมฮะ ต้องเบอร์ต้องปิด หน้าเขาหน่อยไหม อันนี้เราเอารูปมาจากสื่อในโซเชียลนะครับ ก็จะเป็นการแถลงข่าวนะครับก็จะมีกลุ่มน้องๆเหล่านี้ เข้าไปร่วมอยู่ด้วยนะครับในหลายๆสถานที่นะครับ ซึ่งข้อมูลจากสื่อเนี่ย เราสามารถหาได้ตั้งแต่เมื่อคืนซึ่งทางตำรวจแถลงข่าวเมื่อเช้า ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าทางเจ้าที่เนี่ย หาข้อมูลได้ครบถ้วนทุกด้านแล้วหรือเปล่านะครับ จากรูปสื่อเนี่ยเรามีโยงไทม์ไลน์กันให้ดูทั้งหมดนะครับ ทางตำรวจไม่ควรให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนโดยกล่าวว่าเป็นการทะเลาะวิวาทกันเองของการ์ดอาชีวะ เพราะนั่นคือการให้ร้ายต่อผู้ชุมนุมที่มาร่วมชุมนุมกัน อย่างสันติวิธีนะครับ ตำรวจต้องระมัดระวังการสื่อสารไม่ให้เป็น ชักชวนชักนำหรือชักจูงไปในทางหนึ่งทางใดนะครับ ไปสู่ความขัดแย้งของสังคมให้เพิ่มขึ้น ซึ่งข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามโลกโซเชียลและตามที่ผมได้ชี้แจงไปข้างต้นแล้วนะครับ ผู้ก่อเหตุไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับการ์ดอาสา และอะไรคือเหตุแท้จริงของผู้ก่อเหตุนั้น เป็นหน้าที่ของทางตำรวจสืบสวนสอบสวนที่ต้องสืบสวนสอบสวนให้ละเอียดถี่ถ้วนมากกว่านี้ ก่อนที่จะสรุปให้ข่าวแก่สื่อมวลชนขอให้ตำรวจสื่อสารใหม่อีกครั้ง ว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้น ไม่เกี่ยวข้องกับการอาสาและการชุมนุมของคณะราษฎรนะครับในพื้นที่การชุมนุมเนี่ยเราชุมนุมกันในพื้นที่ฝั่งนู้นนะครับแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากผู้ชุมนุมได้แยกย้ายแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาที ซึ่งเป็นการเคลียร์พื้นที่เพื่อให้มวลชนกลับบ้านอันนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในการชุมนุมแล้วและอยู่คนละฟากฝั่งกับการชุมนุมในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ อันนี้เราจึงขอชี้แจงเรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่ให้ข่าวออกมาด้านนี้นะครับ และผมขอเรื่องสุดท้าย ผมขอให้ประชาชนมั่นใจในการ์ดภาคีเพื่อประชาชนและแนวร่วมภาคีทั้งหมดพวกเราพร้อมดูแล ประชาชนที่เข้าร่วมชุมนุมอย่างสันติวิธี ในครั้งถัดไปเราจะมีมาตรการการควบคุมและการดูแล ให้มากขึ้นและรัดกุมมากกว่าเดิมจากการที่เราเคยตรวจค้นหน้างานอยู่แล้วเราจะเพิ่ม อุปกรณ์เข้ามาตรวจค้นให้มากขึ้นกว่าเดิมและจะเพิ่มทีมตรวจค้นให้มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งในงานเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีใครพก อาวุธเข้าไปในงานถ้าพกอาวุธเข้าไปในงานเราต้องตรวจค้นเจอ อย่างยกตัวอย่างนะครับงานที่ หน้าเรือนจำ ที่เราจับบุคคลพกอาวุธเข้ามาในงานได้อันนี้เราเป็นการตรวจค้นเจอได้ชัดเจนนะครับส่วน เรื่องความไว้วางใจของ พี่น้องมวลชนที่ต้องการเข้ามาชุมนุมเนี่ยผมขอให้มั่นใจเรื่องพื้นที่การชุมนุมเราดูแลให้เป็นอย่างดีก่อนลงพื้นที่เราจะมีการตรวจอาวุธนะครับตรวจค้นสถานที่ตรวจพุ่มหญ้าตรวจจุดต่างๆที่เป็นจุดอับจุดเสี่ยงนะครับเราจะเพิ่มไฟความส่องสว่างให้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ให้มั่นใจได้เลยว่ากลุ่มกาดภาคีของเราอ่ะยินดีที่จะดูแลมวลชนให้มาชุมนุมปลอดภัยและกลับบ้านปลอดภัยครับ
ถามนิดนึงว่าตกลงนะตอนนี้กลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยตกลงเป็นใครคะ
มีคำถามไหมครับ
กลุ่มที่ก่
มีกี่คนด้วย
อเหตุเนี่ย ถ้านับจำนวนจากการเดินผ่านกล้องนะตรงนั้นนะครับก็คร่าวๆผม
2 ถึง 3 คน
น่าจะเกิน 2 ถึง 3 คน น่าจะเกินนะครับเพราะน้องที่เดินผ่านกล้องตรงนั้นน่ะมาด้วยกันหมดนะครับแล้วหนีไปทางเดียวกันหมดนะครับ
หมายถึงว่าเขาเป็นใครค่ะพอจะรู้จักเขาไหมบ้างเบื้องต้นพอเรา
เรื่องการ
ก็ข้อมูลที่ตามที่ผมให้ในรูปเลยนะครับ ถ้าให้ผมไปเอ่ยชื่อพาดพิงผมก็อาจจะมีการฟ้องร้องของผมเกิดขึ้นซึ่งผมไม่อยากเป็นปัญหาเขา
หมายถึงว่าโดยสถานะของเขาเขาเป็นใครอะไร
แน่ๆคือไม่ใช่การ์ดครับคือถ้าเป็นการ์ดเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องมีปลอกแขนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาใส่เสื้อยืดธรรมดาเลยกางเกงธรรมดาใส่แมสปกติไม่มีการห้อยบัตรคล้องคอของการ์ดแล้วก็ไม่มีการที่เป็น
ใส่ปลอกแขน
ใส่ปลอกแขนของสัญลักษณ์การ์ดแม้แต่อย่างเดียวเลยครับใช่เพราะว่ามีพยานอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยแจ้งเราเห็นแล้วก็เราด้วยตาของเราเองว่าในเหตุการณ์เนี่ยเขาไม่ใส่ช็อปไม่ได้ใส่ช็อปที่เป็นเกี่ยวกับสถาบันใดนะครับแล้วผมก็สอบถามซึ่งเขาเนี่ยเขาบอกเขาคนทำงานละใช่
ซึ่ง
แล้วเรื่องการแจ้งความดำเนินคดีต่อจากนี้ครับที่เราบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่จะมีการดำเนินการยังไงต่อไป
เรื่องการดำเนินคดีเนี่ยต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางคนเจ็บนะครับเพราะเรา เราไม่ใช่ผู้ประสบเหตุนะครับต้องให้น้องคนเจ็บฟื้นจากห้องผ่าตัดฟื้นจากไข้ยาไข้พิษ ที่ถูกทำร้ายของจากคมกระสุนก่อนนะครับให้น้องมีสติให้การได้ครบถ้วนก่อนทางทนายก็น่าจะมีทีมทนายของน้องเข้าไปนะครับเพื่อไปแจ้งความดำเนินคดีต่อไปครับซึ่งหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนจับได้ทั้งคนยิงอาวุธปืนนะครับ อันนี้เราค่อนข้าง แน่ใจ
ก่อนหน้านี้ในวันที่มีการเปิดตัวกันที่อักษะค่ะ ทางกลุ่มภาคีบอกว่าเรามีทีมการ์ดของเราทั้งในที่แบบมีปลอกแขนกับไม่มีปลอกแขนกัน1,000 กว่า500คนที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่กันอันนี้ค่ะ อันนี้เราตรวจสอบกันยังไงว่าเรามั่นใจได้ยังไงว่าไม่ใช่กลุ่มของพวกเราเอง
ถ้าในกรณีไม่มีปลอกแขนเราจะมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงตัวตนของแต่ละทีม เราจะมีสัญลักษณ์ปิดบังเราไม่กล้าเปิดเผยสอนสาธารณะได้แต่ถ้าเป็นให้ตรวจสอบได้เนี่ยเราก็จะแจ้งถึงวันที่เราต้องมีเหตุที่เราต้องเปิดว่าคนนี้คือใครเราถึงจะเปิดเผยได้ครับเพราะการแทรกซึมในพื้นที่เนี่ยเราแทรกซึมเพื่อดูแลมวลชน กลมกลืนกับผู้ปราศัยกลมกลืนกับมวลชนที่นั่งฟังการปราศัยนะครับอันนี้เราจะเก็บเป็นข้อมูลแต่เราจะรู้ทีมงานเราทุกคนเราจะมีสัญลักษณ์สังเกตนะครับ บางทีมอาจจะใส่ริบบิ้น บางทีมอาจจะใส่ริบแบนนะครับบางทีมอาจจะใส่สร้อยให้เราเป็นจุดสังเกตครับ
คือเรามองว่าอันนี้เรามั่นใจแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับทั้งกลุ่มการ์ดอาสาของเราทั้งหมดเลยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เคยมีข้อมูลไหมครับว่าไอ้คนที่ก่อเหตุเนี่ยเคย ทำหน้าที่หรือว่าเข้ามาในพื้นที่แล้วพยายามทำหน้าที่คล้ายๆกับการอย่างเงี้ยครับ
ข้อมูลตรงนี้เราถ้ากลุ่มกาอาชีวะเนี่ยเราค่อนข้างพูดคุยกันทุกกลุ่มนะครับ เราจะคุยกันเราจะคุยกันหลังจบงานตลอดว่าเราจะมีข้อแก้ไขยังไงนะครับแล้วก็ส่วนน้องๆที่เข้ามาเนี่ยเราจะการันตีได้ว่าน้องมาจากใครมาจากโรงเรียนไหนสายไหนนะครับจะมีรุ่นพี่รุ่นน้องการันตีกันมาแต่ส่วนทีมที่เข้ามาเนี่ยก็คือเบื้องหลังอยู่แล้วพวกเราไม่ ให้เครดิตกับทางสถานที่โรงเรียนนี้อยู่แล้วเนื่องด้วยตัวแกนนำของทางกลุ่มคนที่อ้างตัวว่าออกมาใส่เสื้อสีเหลืองได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวและนำน้องพวกนี้ไปยืนแถลงข่าวด้วยเนี่ยเราค่อนข้างจะแอนตี้ทางสถาบันนี้อยู่แล้วครับในส่วนตัวกับการที่จะเข้ามาร่วมงานนะครับส่วนข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเราก็จะมีการ สอบถามว่าน้องคนนี้เป็นอะไรยังไงอันนี้เรามีการตรวจสอบก่อนเข้ากลุ่มครับ
เคยเห็นเขาอยู่ในการชุมนุมที่ผ่านๆมาไหมครับ
การชุมนุมที่ผ่านๆมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับแต่น้องคนนี้เคยปรากฏตัวที่ การรวมเฟืองที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ หนึ่งครั้ง อันนี้เรามีรูปที่ถ่ายรูปรวมอยู่ ที่แฟชั่นไอแลนด์คือน้องคนนี้ได้มารวมทีมกับทีมฟันเฟืองเมื่องานที่รวมเฟืองที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ
คือเคยร่วมในการทำหน้าที่การเหรอคะหรือว่า
ไม่ได้เข้ามาเป็นการ์ดครับ
ร่วมชุมนุม
วันนั้นเป็นการรวมเฟืองของกลุ่มอาชีวะเพื่อประกาศจุดยืนเพื่อ จะประกาศเข้าร่วมดูแลมวลชนครับแต่ยังไม่ได้เข้าร่วมณวันนั้นครับซึ่งถ้าเป็นการไม่สร้างสถานการณ์เนี่ยเป็นการล้างแค้น กันส่วนตัวหรือล้างแค้นกันในเรื่องเก่าก่อนเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเจาะจง มากันขนาดนี้อันนี้เป็นการเดินเข้ามาแบบเป็นขั้นเป็นตอนเดินเข้ามาพร้อมกันนะครับเข้าไปหาเรื่องถอยออกมานะครับปาระเบิดเปิดฉากยิงนะครับ จากในคลิปเนี่ยผมค่อนข้างว่าซัดซ้อมและวางแผนการมาเป็นอย่างดีครับ
เท่าที่ดูแล้วคิดว่ามีคนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ของฝั่งผู้ก่อเหตุประมาณกี่คนคะ
8 คน สำหรับผม
เกี่ยวข้องในด้านไหนบ้างคะเท่าที่เห็น
ที่เดินมาร่วมกันครับที่เดินมาร่วมกันเท่าที่เห็นในคลิปนะครับ จะมีกลุ่มนี้ประมาณ8 คนนะครับ
แต่คนที่ยิงก็คือคนเดียว
แล้วก็
ทีมการ์ดรู้จักทั้ง8คนไหมคะ
ไม่รู้จักครับแต่ตอนนี้ทางเรากำลังถามอยู่ว่าทางน้องกลุ่มนี้เป็นใครอะไรยังไงได้ข้อมูลเบื้องต้นก็เป็นกลุ่มที่เรียนสถาบันเดียวกันหมดนะครับ กับ คนที่นั่งอ่านแถลงการณ์ณถนน ราชดำเนินหน้าแมคโดนัลล์ในครั้งแรกที่ออกมาเปิดตัวนะครับก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็มีน้องพวกนี้ยืนถือธงอยู่ด้านหลังยืนถือป้ายอยู่ด้านหลัง